ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันอมราพร องค์อาจอิทธิชัยค่ะ พยาบาลวิชาชีพเจ็ดโรงพยาบาลบางใหญ่ค่ะ ตรวจสุขภาพของแรงงานต่างด้าว
วันนี้มีการตรวจสุขภาพคนต่างด้าว พยาบาลอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเก็บปัสสาวะมาตรวจ
โอเค เข้าใจแล้วนะคะ ฉี่ใส่นี่นะคะ แล้วก็ไปทางนู้น ห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปทางนู้นเลยนะคะ
พออธิบายกันเรียบร้อยก็ปล่อยให้ไปปัสสาวะกันครับก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจนกระทั่งคุณพยาบาลเดินผ่านไปเห็นภาพนี้เข้าครับ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรนั่นโอ้โหนั่งกันกลางแจ้งขนาดนี้เลยเจ๊
อ่าแล้วทำไมไม่ไปฉี่แบบเพื่อนเขามาฉี่ตรงนี้มันน่าเกลียดนะเนี่ย
ก็เพื่อเขาก็ฉี่เขาตรงนี้ไง
โอ๊ย
แม่เจ้าโอ้โหเป็นแถวสวยงามโอ้โหยืนนั่งท้าแดดท้าลมกันจะๆกลางแจ้งเป็นตับเลยครับมันทำอะไรกันอย่างนี้
ทำไมมาฉี่อย่างนี้กันห้องน้ำก็มีเนี่ยห้องน้ำเนี่ยฉี่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็มันไม่ถนัดก็ที่บ้านเขาก็ฉี่กันอย่างนี้เท่านั้นแหละ
อย่าไปว่าเขาเลยครับคุณพยาบาลโอ้โหเป็นระเบียบดีออกครับเป็นแถวใช่
แนะนำเพราะว่าต่อไปไม่ให้ฉี่ตรงนั้นนะคะ
ขอขอบคุณคุณอมารพรองค์อาจอิทธิชัยพยาบาลวิชาชีพเจ็ดโรงพยาบาลชุมชนบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเจ้าของเรื่องปัสสาวะกลางแจ้ง